น้ำแห้งก็เริ่มปฏิบัติการกันแล้วค่ะท่านผู้ชม ลูกๆลงจับแล้ว น้ำแห้งแล้ว ไม่รู้จะได้ น่าจะอยู่ข้างบนนะปลา เรามาลุ้นกันค่ะท่านผู้ชม ว่าเราจะได้ปลา เท่าไหร่
ย่นกัน เก็บให้
เดี๋ยว ไปเอากระถางก่อน จะเอาหอย ปีนี้ปลาน้อยเยอะ ปลาตัวใหญ่น่าจะไม่ค่อยมี เพราะว่าน่าจะลงหมดแล้วท่านผู้ชม มีหอยมีปู ลงตามน้ำ
นี่นะ
มันยังจมอยู่บ่ลูก
เรียกว่า
ฮะ ครับ
เดี๋ยวไป
ลูกหอยตรงนั้นลูกไม่เอาเหรอน่ะ อยู่ตรงหน้าลูกน่ะ มันตายเปล่า อู้นู่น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  อันผู้สั่งปลาก็สั่ง <laughs> อยู่ข้างเทิงหมด
ถ้าคือมีปลาขาว
แม่ก็เห็นมีปลาขาวอยู่แต่ปลาคาบของน่ะนะปลานั่นน่ะ
ว่า
ปลาแก้วน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยน่ะนะโอ้มันน่าเก็บปลาแก้วเนี่ยนั่นนั่นนั่นอ้นข้างหลังลูกกัน ตรงนั้นน่ะลูก น่าจะเป็นปลาเข็งปลาหมอนั่น โบอย่าลงไปขึ้นมา
ว่า
โบโบ
มันอยากลง
โบโบ
ที่มันลง
ขึ้นไป ขึ้นไป
ลูกอะไรหน่อย
ฮะ
โอ้โห ลูกปลาไหล <laughs>
รับเครื่อง
น่าดับเครื่องกันเนี่ย
รับเครื่อง
เดี๋ยวไปดับเครื่องกันปลาอยู่ในท่อค่ะท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันว่าจะมีปลาอะไรบ้าง
เอานั่นเอา
เดี๋ยวมือ
ฮะ
อะไรอะไร
เดี๋ยวให้มันเป็นตรงมันนะ
เออ
ก้นมันนะ
ปลาอยู่ในท่อ
นักบ่พอไง
<laughs>
ดัง
ไม่รู้มีปลาอะไรบ้างอยู่ในนั้น ลูกเขาบอกน่าจะมีปลาช่อนอยู่ โอ้มันหนักบ่ลูกบ่ มันมีดินน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
เอา เดี๋ยว เอา ดักก้น
โอเค อายะเล่ขึ้นได้ไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยปลาดุกน่ะมันหนาน่ะมันเป็นวันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยังไง
ใจสีแดง
ไปเลยดิ
พี่ปลา
เรื่อยๆอยู่เลย
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเห็น
โอ้
รถสายยกกระดอก
โอ้ย
เดี๋ยว
ทำไงดีอ่ะ
เอาดึงกล้องขึ้นดึงกล้องขึ้น ดึงกล้องขึ้น
อู้อู้อู้ อู้ท่านผู้ชมดูปลา อยู่ในนั้นมีจริงๆดูโอ้ยังยังยัง
เอา เออ ยัง แข้ง
ยัง
เออ
ปลาตาหมักหลายตัว
ยัง ไป
ตัวนั้นนะ
ลุ่มทับเราตัวนั้น
อู้อู้อู้
ยังอยู่ในนี้อยู่
ปลาไหล
มีอีกอยู่
นั่น
นะ
มีอีกอยู่
ก็มันมีปลาดุกนะ มันจีพาด
ปลาดุกหรือปลาไหลอะย่า
โอ้ ย มันหนัก
ปลาดุกหรือปลาไหลอะ
อยู่นี่ละ เท่
ยังมียังมี
ปคอ
ยังมีอีกลูกบอก
พ่อน่ะ
เออ
ไม่เสียง
เอา ปคอเอานี่ไปนี่ก็
ฮะ
ได้ไหม โอ้ มีจริงๆ ลูกหลาน
เอา แกงมา
มันเกิดเดียว
โอ้มันหนักอยู่ลูกพูด
ตัวเดียว เออยังอยู่ตัวเดียวนี่
จะมาบ่ไหวแล้ววะ
ออกข้างนั้นไปออกข้างนั้น
เออ
จมแล้ว
เออพอละ
เดี๋ยวนั่นไป
โอ้ดูดิ
กินตาเลย บ่ไต
โอ้
นี้บ่หอยเอาเลย
โอ
หอยเสียอีก
้ว้าวว้าวดู ดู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 ท่านผู้ชม <laughs> มันไปซ่อนอยู่ในท่อ โอ้ลุงหลากล้วย แผ่พลัง
ได้แล้วว่าตัวอยู่นี่นี่
ยัง
พ่อขาจมเหรอ
มันยังอยู่ในนั้น
เอ้ยเนี่ย
เปิดทางนั้นได้ไหมลูกแล้วเอาทางนั้นน่ะ
เนี่ยมันออกมา
เอาไม่
เอาไม้ไหมลูกเดี๋ยวแม่เอาไม้ให้
สั่นๆอยู่นะ
ตรงนี้ก็ได้มั้งนี่ลูกเนี่ย
เออละ
มันจะยาวอยู่นะ
มา
แม่ว่าเดี๋ยวก่อน เอาอด
ทางมันออกมาทาง
เหลืออยู่ไอ้ช่อนตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชมลูกบอก
มา เอา
อยากได้กันอีหลี
งัดขึ้นด้วย งัดตั้งขึ้น
มามามา
โอ้ย ปล่อยมันออกไปโลดนะ
บ่มีได้อลูก
มีอยู่
ป้า
เห็นบ่
แล้วมันข้าวใหม่อยู่ เดี๋ยว
ปฏิบัติการหาปลา <laughs> นี่แหละวิถีชีวิต
เฮ้ยสูบออก
หาปลาจับปลาแบบบ้านๆค่ะท่านผู้ชม
ขอท่าด้วยเนาะ เอาท่อลงมา ปลาก็แลกขึ้นที่กอ
โอ้ยต้นกล้วยเลย
ออกแล้วบ่
นี่ใส่ตัว
มันแดงขึ้นหน่อย เดี๋ยว
ช่วยกันเอาตั้งมันขึ้นน่ะลูกเราค่อยยกไม่ต้องเอานี่รองหรอก
ขึ้นแล้วคือ
กูนี่ตัว
ใช่ไหมลูก
นี่ช่วงเลย หนักขึ้นนู่น
ยังเหลืออยู่ไอ้ช่อนตัวหนึ่งเรามาลุ้นกัน
ชุ่มแมว
มันสิจับไป
มันไม่ถึงมือ จับไปโลด
มันออกไปแล้วมั้งลูก อย่าเล่นกันเฮ้ย นั่นไงตัวอะไรนั่นโอ้ปลาเข็งปลาหมอ อยู่นี่เหรอ <laughs> ปลาดุกเหรอลูก
ลุก ไปแล้ว
นี่แหละหาเอาปลาจับปลากันเป็นจับปลาบ้านๆ ท่านผู้ชม
นี่
เดี๋ยว
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไปแล้ว
ยัง
ไปเถอะกู
ตายอ่ะ
เอาทาอยู่เลยเนาะ
ร่างมา บ้านปดู
<laughs>
ตัวนึงว่างโคโรยวันนี้นี่
เอาไม้ โอ้นั่นตัวหนึ่งนั่น
เดี๋ยวมันดีอยู่จังซี่แล้ว ท่านบ่ว่ายังมันขึ้นนี่ บ่เห็นออกมา
ถึงว่าเขาถึงมาเอาปลาอย่างก่อเก็บขี้ป่าเนาะ
แม่น
ที่เขาจะว่าเก็บขี้ป่ามันแม่งชีเนาะ
คนสูบน่ะได้บ่หลาย
แม่น
ผู้มากขี้เก่า
มัน มันจมมันมุดดินน่ะ
จักมันจะเล่นกันยังกระดอกกระเดี้ย
ย่ำขึ้นมันขึ้นเลย ป้างโคโรชีวิอยู่
เอากระด้งมาเฮ็ดหยัง แค่
ลงไปลงไป
อ๋อ
มันไม่ใช่กระด้งลูกมันเป็นเขิง
คงดิ่งแห้งเนาะ
ของมักมันเด้อ
บ่ไป มันไม่ไปลูกมันไม่ยอมไป <laughs>
ไหลขึ้นพอ
รอปลาตัวเดียวเนี่ย
จักจะได้บ่มื้อนี้
ฮะ
มันยินละ
มันเป็นปลาดุกบ่ลูก จับจับลุ้นจับลุ้นจับ
ลุ้นจับขอไปนอนกันดิ
ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยตรงซุ่มหน่อยนั่น
นี่
เอ้า
มา แม่นาง จำไม่ได้เลย ตัวน้อย
ตัวอย่างบิ๊กเลย
พักเยอะ
ยังมีอีกไหมลูกข้างใน ไม่มีแล้วใช่ไหม เอาแค่นี้แหละ
ไม่ถึงว่า
พอแล้วเหรอ
พอนะตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่ได้ละ
ลูกตรงนั้นน่ะหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะลูก ไปดูตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
มันเห็นมันกระเจิง ย่ำคำ
พอหัวโปโลไปเลียนะ
มันไม่ใช่ปลา
โอ้ยบางคนสิเลยน้ำคำ
มันเป็นหอย
นี่
หอย
โอ้โหโอ้โหนั่นไงลูก
ต้องมาซุ่มนะครับ
นั่นไงนั่นไง ได้ไหม ไม่ได้อยู่ข้างหน้า มันไปข้างหน้าแล้วไปตรงนั้นแหละลูก
อยู่
มันมีส่วนอยู่ว่ะ
ได้อยู่
เอาขี้ดินด้วยว่ะ
กิโล
โอ้มันเป็นปลาดุกโอ้นั่นไง
อันนี้ด้วย
ไอ้เยเล็ด ไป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 
เอออยู่หันละมึง
นั่นแหละมันเข้าผงแล้วนั่น นั่น
กินน้ำมันขึ้น
นั่นแหละ
น้ำมันขึ้นมันออกมาของมันเอง
คือปลาไหลบ่ลูกหรืออะไรเต่าบ่
ปลามันเลี้ยว
อ๋อ
บางตัวมันหลีในหูบ่ติ่งเลย
แมน มันอยู่ในรู
น้ำขึ้นออกมา เต้นออกมา
นี่อีกตัวนึง
ใช้หน้าสูบปลา บ่ได้หลายซ้ำซุ่มมาเก็บขี้เก่า
แมนคนมาเก็บขี้ปลาได้หลายก็คนสูบอีก
มันในเงา
ข้อยหลับก่อนเด้อ
ปลาเงา